สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม หลังวันหวยออกหนึ่งวันนะ แล้วก็มาตามงวดต่อไปนะวนเวียนกันอยู่อย่างนี้แหละนะครับผม งวดที่แล้วก็ เลขวิ่งแปด ตายทั้งเจ้า ตายทั้งคนแทง <laughs> เจ้าตายตรงไหนรู้ไหมไม่ได้ตังค์นะสินะไปอั้นเขา เลขมันไม่ออกก็พากันอั้นเออแทนที่จะได้กระตังไม่ได้นะ อ่ะ ไอ้เลขไม่ออกแปด คนแทงก็ไม่ได้เจ้าก็ไม่ได้ตายทั้งสอง เออขำดีนะ ไอ้ไปเชื่อ ฝ่ายคำนวณกันเยอะนะเชื่อแอดมิน อ่ามันดัง มันเคยถูกมันไม่ถูกจะว่ายังไงนะอ้าว ตามงวดต่อไปดีกว่านะ ว่าจะมาตัวไหนเอาเลขวิ่งกันก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะจับให้ ทั้งเลขวิ่งทั้งสองตัวสามตัวนั่นแหละนะ อ่ะ เอาเครื่องไม้เครื่องมือเลยเดี๋ยวชมท้องทุ่งกันไปก่อนนะ <coughs> ลมสงบดีนะสิ่งนิดๆนะฮะ อ่าแล้วก็เลื่อนเพจเข้ามานะมาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลช่องปู่เยี่ยมพารวยนะฮะ อ่าเป็นยังไงกันบ้างใครโชคดีกันบ้างนะรางวัลที่หนึ่ง รางวัล เลขท้ายนะศูนย์หกสามกับศูนย์เก้า รางวัลที่หนึ่งหกศูนย์เจ็ดศูนย์หกสามนะ ได้กันไปตามระเบียบนะรางวัลที่หนึ่งแม่กระจายความรวยให้กับ พี่ป้านะอาพี่น้อง นะได้สิบสองล้านก็ไปหลายคนนะหลวงพ่อได้ก็หลายองค์นะ นะศูนย์เก้านี่ก็ได้หลายแสนนะติด หลายเจ้าเหมือนกันนะ อ่ะเรามาตามงวดนี้ วันนี้จะ มาคุยกันเรื่องเลขวิ่งกันซะหน่อยนะ อ่ะเริ่มต้นนะทวนให้หนึ่งงวดนะครับผม นี่เลขวิ่งมันมานะเลขติด อ่า เก้าเจ็ดเก้าก็เขียนเก้าศูนย์หนึ่งสองสองสามสี่ห้าห้าหกเจ็ดแปดแปดเก้าศูนย์หนึ่งเขียนนี่เกิดจากตัวไหนนะ เก้าเก้าตรงนี้เก้าบวกสามนี่นี่นี่เก้าบวกด้วยสามนะ บวกด้วยสามเส้นนี้นะอ่าเขียนเล็กๆให้พอดูเป็นพิธีนะ เก้าบวกสามก็ได้สองสามสี่ห้าแต่เขียนยาวไปเลยเดี๋ยวมันลงตัวของมันเองนะ ตรงนี้ก็เก้าบวกหก นะ เก้าบวกหกก็ได้สิบห้านะห้าหกเจ็ดแปด เก้าบวกเก้านะเส้นนี้ก็เก้าบวกเก้า อืมได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะ ติดวิ่งติดตัวไหนฮะนี่สองสามสี่ห้านี่ติดสองสาม ติดวิ่งสองสามนะย่นลงมาอีกเหลือสองสามสี่ แต่ติดมันก็ติดประมาณสองสามเนี่ยเอามาเม็ดเดียว ไม่สองก็สามมานะงวดที่แล้ว เลขลับนี่เลขลับก็ห้าหกเจ็ดแปดห้าหกเจ็ดเนี่ยแปดมันมีนี่แปดสองแปดสามสามสองแปดสามแปดมันน่าจะมาไม่มานะ ก็มาตัวนี้อ่ะ เดี๋ยวจะจับคู่ให้ชมนะ จับคู่กับสองสามสี่ห้านี่แหละเราจับกันก่อนนะ สองสามสี่ห้า อ่าถ้าสองมาสามมาสี่มาห้ามาก็ไล่กันไปนะ อ่าถ้าสองมาก็สองห้า สองแปด สองหนึ่ง สองสี่ ถ้าสามมาก็ สามหก สามเก้า สามหกเก้าสองสามสอง สามห้า ถ้าสี่มาก็สี่เจ็ด สี่ศูนย์ สี่สาม สี่แปด ใช่ไหม สี่หก ถ้าห้ามาก็ห้าแปด ห้า หนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ด เราก็ใช้วิธีคัดเลือกเอานะเอามาคัดเอานะ ได้กี่ตัวได้สิบสี่ตัวคัด คัดก็ วิธีคัดก็อันไหนมันมี ห้าหกเจ็ดนะฮะนี่นี่นี่ห้าหกเจ็ดแปดนี่ ดึงลงมาเอาเลยนะ เดี๋ยวสองสามค่อยคัดทีหลังนะห้าหกเจ็ดแปดคัดก่อน น่าเห็นไหม มันก็จะเหลือเลขแค่ น้อยลงนะ คัดออกมาแล้วนะคัด สองห้าสองแปด สามหกสามห้า สี่เจ็ดสี่หก ห้าแปดห้าเจ็ด เรามาคัดอีกที่หนึ่งก็คัดอันที่มีสองกับสามนะ อันไหนมีสองกับสามเอาเลยนะนี่เอาตรงนี้นะเอาสองกับสามมาคัด เลขมันวิ่งมันอยู่ข้างหน้านี่แหละสองสามสี่นี่แหละ สองกับสามมาคัดก็เหลือแค่สองห้า สองแปด สองห้า สองแปด สามหกนะสามห้า แล้วก็สี่หก เห็นไหมเหลือก็แค่นี้นะ สองห้าห้าสองสองแปดแปดสองแม่มาติดกับเขาด้วยสามหกหกสาม สามห้าห้าสามสี่หกหกสี่ อ่าถ้าถ้าคัดอย่างนี้เข้านะ เข้าที่หกสาม อ่าเรามาดูวันนี้เลยนะ จะมาร์คให้ดูนะ นี่แหละตัวจะมานะหกเจ็ดแปดเก้า หกเจ็ดแปดเก้าหกเจ็ดแปด ตัวรับมันนะ รับกับสีส้มเก้าศูนย์หนึ่งสอง เรามาดูว่าจะมาตัวไหนแน่ๆ หกเจ็ดแปดนะ หกเจ็ดแปดเก้า เก้าศูนย์หนึ่งสองนะถ้าจะมานะ หกเก้า หกสองหกห้า หกแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเก้า แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ด แปดศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปด เก้าหนึ่งอ่าได้มาแล้วนะ ตัวที่จะมาหกกับเจ็ดนะอ่าคัดเอาสีนี้ เอาสีนี้คัดเอาเลยนะ หกกับเจ็ดจะมานะ หกกับเจ็ดมา โอ้ได้ทั้งแถบเลยนะหกกับเจ็ดแถบนี้หกแถบนี้เจ็ดนะสองแถบ อ่าแปดก็ได้อ่าแปดอีกตัวหนึ่ง ถ้าจับใส่เก้าศูนย์หนึ่งนะ ถ้าเก้าศูนย์หนึ่งมารับ ก็จะได้ที่หกเก้า เจ็ดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าสอง เจ็ดเก้า แปดศูนย์ หกแปดนี่ก็มาได้เหมือนกันนะ อ่ะประมาณเท่านี้นะ ตัววิ่งมันหกเจ็ดนะงวดนี้ น่าจะมาได้อยู่ที่หกเก้าเม็ดเดียวนะงวดนี้ หกเก้าหกแปด อ่าเด่นอยู่สองหางนะ อ่า ได้แค่นี้ไปก่อนนะเอาสองตัวไปก่อน บนนะครับผม หกเก้ากับหกแปดหกยังยืนอยู่นะ อ่าหมดเวลาพอดีอำลาพาจากเท่านี้นะครับผม